สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ เป็นคลิปธงชัยมหาลาภ ทั้งบนและล่าง ทั้งบนและล่าง 15 ชุด และ3ตัวบน ด้วยนะครับ ผมทำ3ตัวบนมา3งวด ออก เบิ้ลทั้ง3งวด ก็คือ 404 661 และ 994 งวดนี้ หวังนะครับ แค่หวัง หวังว่า คงจะไม่เบิ้ลหรือไม่หาม อีกนะครับ อย่าลืมนะครับ <coughs> ใครที่อยากจะร่วม ทำบุญทอดพระป่า เป็นทอดพระป่ามหากุศลอันยิ่งใหญ่นะครับ พระป่าสร้างโบสถ์ วันนี้ เพิ่งมาคิดได้เมื่อกี้ว่า ผมน่าจะจัดการทอด พระป่าในวันพ่อคือวันพรุ่งนี้ แต่ว่า ไม่ทันแล้วนะครับไม่ทันแล้ว ก็เลยจะไปทอดวันที่ 1 มกราเลยนะครับ ถ้าทอดพรุ่งนี้ได้ เราก็ได้บุญสองครั้ง แต่ถ้าเป็นไปได้ และจะลองดูนะครับคือ ผมจะทอดในวันที่31 1กอง และ วันที่1อีก1กอง เพื่อพวกเรา กลุ่มธงชัยมหาลาภและ ท่านที่ทำบุญ มาใน YouTube นะฮะใน YouTube ที่ส่งเงินมาทำบุญ จะได้ รับบุญรับกุศล2ครั้งติด คือวันส่งท้ายปีเก่าและวันต้อนรับปีใหม่นะครับ ผมจะทำ2ครั้งนะครับเอาแบบนี้กัน เราจะได้บุญกันเยอะๆ2ครั้ง อาจจะครั้งละ 50,000 นะครับอาจจะครั้งละ 50,000 ถ้าพอนะครับแต่ถ้าไม่พอก็จะได้ประมาณ ครั้งละ 40,000 กว่าบาท ครั้งละ 40,000 กว่าบาทนะครับเงินที่จะเข้าไปสร้างโบสถ์ สำหรับเลข3ตัวบน งวดนี้ คือวันที่16ขอขยายหน่อยนะครับ ท่านอาจจะมองไม่เห็น3ตัวบน23ชุด ก็มีดังนี้นะครับคือ230 237 238 239 205 207 208 209 307 308 309 297 298 2 398 098 28 258 097 287 397 378 589 058 และ538นะครับ ท่านสังเกตเห็นไหมครับว่า แถวที่3จะมีเลข <laughs> มันเลอะเทอะนะมันเลอะเทอะ เมื่อคืนผมทำ ชุด3ตัว ทำไปทำมา289ผมเขียนไป3ครั้ง ตัวนี้289ตัวนี้ก็289นะครับ289ตัวนี้ก็289เขียนไปเขียนมา289มี3ครั้งผมเลยก็เลยนอนเลย ทำไม่เสร็จ มันจะเป็นลางอะไรหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับมันจะเป็นรางสังหรณ์อะไรสักอย่างหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่บอก ให้เพื่อนๆ <laughs> ได้งงกัน ส่วนชุด15ชุด โต๊ะนะครับโต๊ะ ก็มี2 3 8 2 3 9 2 3 7 2 0 5 2 0 7 2 0 8 2 0 9 0 3 8 2 9 7 2 9 8 9 3 8 9 8 0 2 8 5 2 8 7และ873นะครับและ873ส่วนอันนี้3ตัว เก่งหวยรัฐบาลรางวัลที่1เหลืออยู่6ชุดก็มี9 3 2 9 8 2 9 8 3 2 8 3 8 7 2และ285นะครับ เหลืออยู่6ชุด ซึ่งก่อนหวยจะออก ผมคิดว่าจะเหลือแค่4ชุดนะครับ <laughs> จะเหลือแค่4ชุด ก็แคปไว้นะครับแคปไว้ ดูซิมันจะเบิ้ลถึง3มันจะเบิ้ลออกเบิ้ลออกหามถึง4ครั้งหรือเปล่า อันนี้คือ ชุด2ตัวล่างนะครับชุด2ตัวล่าง ต่อไปนี้ผมจะทำแบบ ต้นปีพ.ศ. 62นะครับ ทำแบบนั้น เราเคยถูกกันมา14งวดรวด ตอนนี้เทคนิคนี้เทคนิคนั้น จะมาใช้อีกแล้วนะครับจะใช้ตั้งแต่งวดนี้เป็นต้นไป งวดนี้เป็นต้นไป งวดนี้ ดับล่าง เลขใด คู่ใด บวกกันแล้วได้เลขเท่ากับเลขหนึ่งเลข ชุดนั้นเป็นตัวดับนะครับชุดนั้นเป็นชุดดับก็คือ29 38ในชุดนี้นะครับ ในธงชัยมหาลาภชุดนี้ ส่วนของใคร ที่ได้มาเกี่ยวกับบวกแล้วได้เลขหนึ่งก็คือ01 56 47 พวกนี้เป็นเลขดับนะครับเป็นเลขดับเป็นชุดดับ ท่านที่ชอบก็ เอาน้อยๆหน่อย งวดที่แล้วดับ2ตัวล่างก็คือ8ดับ2ตัวบนก็คือ9ก็ดับสนิท นี่นะฮะ แคปไว้นะครับแคปไว้ อันนี้คือ2ตัวบนนะครับ2ตัวบน2ตัวบน มันงอได้2ตัวบน งวดนี้ดับแต้ม ก็คือ2นะครับดับแต้ม2ก็มีในนี้ก็มี02ก็แค่นั้นนะฮะ มีแค่02แต่อย่าทิ้งนะครับ <laughs> อย่าทิ้ง02ตัวนี้อย่าทิ้งนะเขาเรียกว่าหวยแม่บ้านหรือหวยแม่ค้าออกบ่อยออกแทบทุกปี0220อย่าทิ้งนะเอาไว้หน่อยเอาไว้หน่อย <laughs> ก็มี30 32 37 38 78 72 92 02 82 86 87 89 62 52และ85นะครับและ85ส่วนใครที่ชอบเน้น น้อยชุด รอใกล้ๆหวยออกนะครับ และ รอช่องใหม่ที่ผมจะเปิด คือช่องใหม่ที่ผมจะเปิดก็จะเปิดในวัน เอาวันพรุ่งนี้ดีกว่าซึ่งเป็นวันพ่อของชาติ ผมจะลง เลขสูตรดับ คือสอนกันเลย ผมจะสอน สูตรเลขดับ เอาบนก่อนนะครับ ดับบนสูตรเดียวดับ2ตัว ดับบนดับสูตรเดียวดับ2ตัวเลยนะครับผมจะลงให้วันละสูตรเพราะมันต้องมีคำอธิบายกันและก็ต้องทำให้ดู แต่อาจจะทำตอนสักกลางคืน แบบนี้นะครับแบบนี้ ตอนนี้ก็5 ทุ่มกว่า ช่องของผมก็คือ เขียนเป็นภาษาไทยนะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยใน YouTube เกี่ยวคำว่ารัฐ รอเรือมหานากาศต่อเต่า รัฐตัวนี้นะครับ รัฐธงชัยมหาลาภ แล้วก็กดดูนะครับกดดู เมื่อท่านกดดูได้แล้วอย่าลืมนะครับกดติดตาม และกดรูปยกนิ้วโป้งขึ้นนะครับ แล้ว ครั้งต่อๆไปมันจะเด้ง ไปที่โทรศัพท์ของเพื่อนๆ ส่วน ใครที่อยากจะได้ ตำราสูตรเด็ด7ชั่วโคตร ผมจะย้อนหลังให้3 ปี ย้อนหลังนี้คือเขียนด้วยมือนะครับคือเขียนด้วยมือทั้งนั้น ผมจะไม่ใช้วิธีพิมพ์เพราะพิมพ์ไม่เป็น เขียนด้วยมือย้อนหลังให้3 ปี คือตั้งแต่61 62และ63เพราะ3 ปีนี้ท่านสามารถ หา ใบตรวจหวย มาตรวจดูได้มาทำย้อนเปรียบเทียบได้ว่าสิ่งที่ผมทำย้อนหลังให้ไปนั้น จริงเท็จประการใดท่านจะรู้ได้นะครับไม่ใช่ว่า เขาบอกว่า เข้า3 งวดเข้า5 งวดเข้า8 งวด ท่านก็เชื่อ มันเข้าจริงครับ การคิดสูตรนั้นคิดย้อนหลัง เข้าตามที่เขาพูดจริงๆแต่ว่าข้างหน้า เขาไม่รู้ และท่านเชื่อหรือไม่ ว่าสูตร28ชุดของผมถึงจะคราวที่แล้วจะหลุด84แต่ในสูตรแล้วไม่ได้หลุดนะครับคือผมไม่ได้เอาสูตร2ดับ2ตัวล่างแล้วมาทำ8มาทำ28ชุด คือ ผมบอกตรงๆว่าผมลืม คิดว่าคิดไปแล้วแต่ไม่ได้คิดพอมาคิดสูตรดูโอ้ยตายเลย ตายแล้วเพราะว่าสูตร ดับ2ตัวล่างแล้วไปทำ28ชุดนั่นก็คือดับ9กับ0ซึ่งดับล่าง จะมีอยู่2สูตร ที่ผมจะไปคิด28ชุดไม่งั้นผมตัดไม่ได้หรอกครับ ก็มี2สูตรอีกสูตรหนึ่งดับ0กับ3อีกสูตรหนึ่ง ดับ9กับ0เลข4ไม่เกี่ยวเลย แต่คนเรามันอยู่ที่ดวงจริงๆเหมือนมีกรรมมาบัง ไม่ได้คิดออกมาคิดแต่เลขดับออกมาเฉยๆ ดับอะไรเลยครับ เอาสูตรนี้มาใช้เฉยๆมันง่าย หลักร้อยครั้งที่4บวก2ซึ่งมันออก255เราก็เอา2แต้มไปบวกก็เป็นเลข4นี่แหละครับ ถ้าท่านได้สูตรไปท่านจะรู้ว่า จริงอย่างที่ผมพูดไหม ใครที่อยากจะได้สูตร ต้องรอนะครับต้องรอ คืออดใจรอไว้หลังปีใหม่ผมถึงจะทำนะครับก็มีสมาชิกหลายท่าน ต้องการอยากจะได้ประมาณ 5-6 เล่มแล้วผมบอกว่าแพงนะเพราะผมเขียนด้วยมือ และสูตรนี้ พิสูจน์ได้ย้อนหลังได้ทำเดินหน้าได้ ไม่ใช่ว่าให้ไปแล้ว ข้างหลังก็ถูกข้างหน้ากูไม่รู้ อย่างนั้นไม่ใช่ผมนะครับอย่างนั้นไม่ใช่ผมเพราะผม ชาตินี้ผมก็ไม่หลอกใครกิน คือให้ไปแล้วต้องทำได้เหมือนผมที่ทำไปเมื่อก่อนๆนั้นผมขายเล่มละ ทุกคนที่ซื้อไปรู้ <laughs> ผมยังไม่เคยโดนด่าเลยนะคือมันดับมาตลอดอะเลขอะนานๆจะหลุดสักทีนึง นานๆจะหลุดสักทีหนึ่ง ใครได้สูตรของผมไปเนี่ยเดี๋ยวเอาสูตร2ตัวบนก็28ชุดกับสูตร2ตัวล่าง28ชุดใครได้ไปเนี่ยย้อนหลังดูได้เลยและเดินหน้าต่อไปได้และย้อนหลังผมทำมา4งวดเนี่ยและดูได้ว่ามันผิดหรือเปล่า มันผิดหรือเปล่าเรารู้เลย คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิงหวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้นะครับ คลิปหน้า ทางช่องนี้ จะลงชุดเน้นให้นะครับส่วนช่องนู้น ผมจะเริ่มทำพรุ่งนี้จะเป็นสูตรสอนทำเลขดับ2ตัวบนก่อนนะครับ2ตัวบน แล้วก็จะสอนไปเรื่อยๆ จะสอนไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ